เพื่อนๆดูสิ คางคกอะสามารถมีตุ่มดอกที่กลางลำต้นของเขาได้ด้วยนะคะ อันนี้ตลกอะมันจะแบบเป็นเหมือนน้ำพุขึ้นมาเลยอะ เดี๋ยวรอดูตอนที่เขาแบบบานนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ดีดีทรีชาแนล
เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวิวัฒนาการของดอกของเจ้าคางคกเหลี่ยมอะค่ะ เขามีวิวัฒนาการใช้เวลากี่วันเนาะ เราก็จะมาจับเวลากันเล่นๆของ อ่า ถือว่าเป็นการสุ่มตัวอย่างละกันนะคะ ของเจ้าต้นนี้ เพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆดูสิ ตุ่มดอกเขาด้านออกตรงกลางพอดีเลยนะคะ จริงๆเราเคย มีต้นคางคกที่ตุ่มดอกออกตรงกลางครั้งหนึ่งนะ อันนี้ตลกอ่ะ มันจะแบบเป็นเหมือนน้ำพุขึ้นมาเลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูตอนที่เขาแบบบานนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่ดูให้ดูก่อนหน้าตาของตุ่มดอกที่กำลังจะขึ้นมา เห็นไหม น่ารักอ่ะ เหมือนแบบผมจุก <laughs> อ่ะ ก็เลยจะเอามาให้เพื่อนๆดูกันค่ะว่า ถ้าตุ่มดอกเขาขึ้นมาแบบนี้แล้ว เริ่ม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 แทงขึ้นมาแล้วเนี่ย ใช้เวลากี่วันนะคะ ที่ดอกเขาจะบาน ถ้าบานขึ้นมาต้นนี้ก็คือจะเหมือนน้ำพุเลยแหละ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางต้นไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ว่าใช้เวลากี่วันค่ะ
Several days later.
ตุ่มดอกที่กำลังจะแทงขึ้นมาของต้นคางคกเหลี่ยมนะคะ ผ่านไปสองสามวันนะ แทงขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เอื้อนเอื้อนเอื้อน <laughs> เราจะมาลองดูกันว่า น้ำพุจะแทงขึ้นมาสูงหรือเปล่า
Several days later.
แปดวันผ่านไปค่ะ เพื่อนๆคะ แล้วตอนนี้น้องน้ำพุเริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆดูสิ นี่ ตุ่มดอกเขากำลังจะบานแล้วนะ สูงแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาจับเวลาต่อนะคะ ว่าต้องผ่านไปอีกกี่วันเนาะ ดอกเขาถึงจะบานค่ะ แล้วก็อันนี้คือน้องน้ำพุเขากำลังจะบานแล้วนะคะ เพื่อนๆ ดูสิ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า จะบานวันไหนเนาะ เริ่มใหญ่แล้วเห็นไหม จุกน้ำพุที่อยู่บน บนหัวของน้องคางคกเหลี่ยมค่ะ นี่มีเพื่อนข้างๆด้วยนะ ภาวนาว่าขอให้เขาบานทันกันเนาะ เราอะยังไม่เคยได้ฝักคางคกเหลี่ยมที่เป็นคางคกเหลี่ยมผสมกับคางคกเหลี่ยมเลยอะ พอไปวางด้วยกันทีไรมันแบบ ดอกมันฝ่อทุกทีเลยอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็เดี๋ยวจะลองดูอีกครั้งนึงนะคะ ครั้งนี้ ไหว้พระเลยแหละ ขอให้ติด ขอให้ติด ขอให้ติด
Two weeks later.
ต้นข้างๆนี้เขาดอกบานแล้วนะคะเพื่อนๆ ว่าต้นนี้เนี่ย ยังไม่บานเลย น้องน้ำพุอะค่ะ อัตโท บานแล้วหนึ่งดอก สองดอก น้องน้ำพุพรุ่งนี้ไม่รู้จะบานหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะบานนะ ดูสิ เพราะดอกเขาเริ่มยาวแล้วค่ะ และในอีกสองวันต่อมาค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าน้องน้ำพุดอกบานแล้วจ้า สรุปคือใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์หรือสิบหกวันค่ะ
Two weeks later.
เพื่อนๆคะแล้ววันนี้นะคะเราจะเอาดอกของต้นคางคกเหลี่ยมที่บานเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ก็จะได้บานออกมาเลย ก็คืออันนี้ต้นที่หนึ่งต้นนี้คือบานพร้อมกันหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ดูสิ ส่วนใหญ่ดอกเขาจะบานอยู่ข้างๆต้นเนาะ เนี่ย เป็นสี มีทั้งสีขาวแล้วก็มีสีแดง วันนี้ไม่มีพนักงานมาผสมเกสรเลยอ่ะ หาไม่เจอเลย ไม่รู้จะติดฝักหรือเปล่า ต่อมานะคะ นี่เป็นน้องน้ำพุค่ะเพื่อนๆ น้องน้ำพุเนี่ยยังบานไม่ครบเลยนะ เพื่อนๆดูสิ ยังบานไม่ครบ ยังขาดไปครึ่งฝั่ง พรุ่งนี้น่าจะบานครบแล้ว แต่ไม่รู้ว่าพี่แมลงวันเขาจะผสมให้เราติดหรือเปล่านะคะ ดูสิ เหมือนน้ำพุป่ะ มีจุกอยู่ข้างบน หรือเหมือนแบบสตรอเบอรี่ ตรงนี้เป็นแบบก้านผัก <laughs> น่ารักนะ ดูดิ เราเคยเจอแบบนี้ครั้งหนึ่งนะ ที่มันขึ้นตรงกลางยอดลำต้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เนาะ โดยรวมก็ใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ก็สองอาทิตย์ จากที่เขาแทงตุ่มดอกขึ้นมาใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ามันติดฝักนะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงเนี้ย มันจะไม่แห้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าติดฝักจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เห็นป่ะ ก้านมันยังติดอยู่ ไม่เหี่ยวลงมา แต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้ว่าตัวนี้จะติดฝักหรือว่าไม่ติดฝัก ต้องรอ รอหน่อย ว่าเขาจะเหี่ยวลงไป หรือว่าเขาจะป่องออกมา ถ้าป่องออกมาก็คือติดฝักเนาะ แบบว่าเป็นการอ้วนๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือสภาพเวลาไม่ติดฝักเนาะ ดูดิ ก็จะเหี่ยวแห้งเหี่ยวโรยรา แบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ก็คือไม่ติดฝักนั่นเอง วันนี้เราก็มาลุ้นสองต้นนี้เนาะว่าแบบ แมลงวันจะช่วยเขาได้ไหมเนี่ยค่ะสองต้นเนี้ยค่ะ ว่าพี่แมลงวันจะสามารถผสมให้เราได้สำเร็จหรือเปล่า ถ้าไม่สำเร็จเราก็ ซื้อต้นใหม่ <laughs> มาเรื่อยๆ ซื้อมาอีกเยอะๆ ดูดิ ต้นกลมก็บานนะวันเนี้ย ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่าจะติดฝักหรือเปล่าเนาะ จริงๆการติดฝักหรือไม่ติดฝักเนี่ย เราไปบังคับอะไรธรรมชาติไม่ได้เลย เพราะว่า มันแล้วแต่ดวงอะสำหรับสำหรับตัวเรานะ เออ คือไม่รู้ว่านั้นแมลงวันมาช่วยทำงานไหม ถ้าช่วยมาถ้ามาช่วยทำงานก็ ก็อาจจะติดฝักได้นะ อืม ก็ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้จาก ดีดีทรี เนาะว่ากี่วันที่ดอกคางคกจากที่แทงตุ่มขึ้นมาจนถึงดอกบานว่าใช้เวลาทั้งหมดประมาณกี่วันค่ะ ส่วน วิธีการคาดคะเนเนี่ยของแต่ละต้นก็อาจจะบวกลบได้เนาะเพราะว่า มันก็บอกไม่ได้ว่าต้นนี้จะใช้เวลาประมาณกี่วัน แต่ว่าที่เราจับเวลาให้เพื่อนดูคือมันใช้เวลาประมาณสิบสี่วันประมาณสองอาทิตย์ตั้งแต่ตุ่มดอกจนถึงแทงจนถึงดอกบาน ใช้เวลาประมาณสิบสี่วันเป็นอย่างน้อยก็อาจจะมีที่บานเร็วกว่านี้หรือว่าบานช้ากว่านี้ก็เป็นได้นะ เพราะฉะนั้นคือลองมาสังเกตดูที่บ้านของเพื่อนๆนะคะว่าเป็นสิบสี่วันเหมือนสวนของ ดีดีทรี หรือเปล่าเนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะคะเพราะว่าเราเนี่ยอัปเดตคลิปอยู่ตลอดเลย <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะคะ นะ เป็นกำลังใจให้กับเพจ ดีดีทรี ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะไปก่อนนะบ๊ายบาย